การที่ทางประเทศไทยเราได้มีการเสนอตัวที่จะไปทำการประมูลหรือทำการบิดเพื่อให้ได้มาซึ่งการจัดเอ็กปในจังหวัดภูเก็ต ก็เป็นที่มาที่ไปจากการประชุมคลมสัญจรเดือนพฤศจิกายนปี2564ทางโรงพยาบาลวชิระก็ได้มีเลสประเด็จขึ้นมาว่ามีพื้นที่ของโรงพยาบาลวชิระอยู่ประมาณ141ไร่ที่ตำบลไม้ขาวที่ภูเก็ตอยากจะสร้างเป็นโรงพยาบาลศูนย์เพื่อให้ดูแลสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดอันดามันคือภูเก็ตเนี่ยนะครับ เรามีแนวคิดในการที่จะเป็นเวลเนสเซ็นเตอร์รวมทั้งเป็นเม d i ิ a อล์ฮับตรงนี้ก็คือว่าเราเนี่ยมีการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนมาอยู่ในช่วงหนึ่งแต่ว่าในการที่จะเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนธรรมดาเนี่ยให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของการท่องเที่ยวในจังหวัดภูกเก็ตซึ่งแทบว่ากันจริงๆแล้วตัวทีมของงานเนี่ยก็คือตัวยุทธศาสตร์ทิศทางเป้าหมายการพัฒนาของหวัดภูเก็ตของเราโครงการนี้เหมือนกับ เป็นเหมือนเรือโยงที่จะลากการพัฒนาในทุกๆด้านไปสู่เป้าหมายให้สําเร็จอย่างเป็นปรูปธรรมเร็วขึ้นกว่าเดิมผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแนละที่สําคัญที่สุดในฝั่งอันามบันเรายังไม่มีโรงพยาบาลศูนย์ที่ครบวงจรสุดท้ายแล้วทางรัฐบาลโดยท่านนายกย์ชันโอชาก็เห็นด้วยกับโครงการที่เราจะนําขึ้นมาเป็นโครงการนําร่องเพื่อจัดเอ็กซ์โปในปี 2.028ให้ได้สิ่งที่สำคัญในวันนั้นเราน่าจะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาดูงานไม่น้อยกว่า4 9ล้าน9แสนคนน่าจะมีรายได้ประมาณ49,000ล้านบาทและมีอัตราการจ,จ้างงานเนี่ยประมาณ1 1 3 0 0 0คนโดยประมาณนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตและเป็นการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยได้จือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่จะมีคนที่เข้ามาร่วมจากต่างชาติเนี่ยทั้งทั่วโลกนะครับในการที่มาเปิดเป็นบูธในเทศกาลนะครับโชว์ศักยภาพตามธีมที่กําหนดนะครับซึ่งงาน s p e c i a l i e d expo ก็เป็นงานหนึ่งซึ่งถือเป็นเป้าหมายนะครับของประเทศไทยนะครับในการที่จะดึงงานนี้เข้ามามาร่วมกันเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ ที่จะดึงงาน Specialized Expo มาที่จังหวัดภูเก็ตในปี2028นะครับ